มันจะมีข้อหนึ่ง วัตถุเอกสารและสิ่งพิมพ์เนี่ยก่อให้เกิดความไม่สงบ เสื่อมเสียต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนนั่นคืออะไรรู้ไหมพี่ หนังสือเที่ยว
หนังสือโป๊
หนังสือโป๊ครับชัดๆ
หนังสือโป๊ หนังสือโป๊
หนังสือโป๊
อ่า
คือถ้าถูกจับได้เนี่ยจะโดนลงบันทึกประจำวันเพื่อเอาไปตัดชั้นตัดวันลดงดเยี่ยมญาติของเรา
อืมอืม
ผมเคยเกมชักว่าวอะ
อ่าอ่า
เคยเกมชักว่าวผมเข้าไปตอน 24ผมถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยให้แก้ผ้าทั้งหมดแล้วลงไปอยู่ในบ่อปลานะทั้งวันเลยไม่รู้เขาไม่รู้กฎข้อไหนห้ามชักว่าวก็ไม่รู้
อ่า อ่า
มันเกินไปอ่ะพี่คนบางคนติดคุกนาน เป็นสิบสิบปีอ่ะพี่ มันต้องมีความอยากอยู่แล้วพี่เพราะเราไม่เคยเจอ
มันแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราชักว่าวอ่ะถามเนี่ย
เกมไงพี่
เกมสมุดเกมสมุด
เกม
เกมสมุดเกมคาหนังคาเขา
ก็คือ คาหนังคาเขา
อ๋อคือเขาเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
เห็นคือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเดินทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเจอเอาไอ้นี่แม่งนั่งชักว่าวเดี๋ยวจดชื่อไว้ พรุ่งนี้เช้าลงไปมึงไปอยู่ในบ่อปลาแก้ผ้าหมด
เออ
และปลาตอดอ่ะพี่หนุ่ม